เฮ้ยเบนซ์กูขออะ กูขอโทษ ได้ กูจะให้มึง
อ้าวมีอะไรวะ
มึงอ่านหนังสือถึงไหนแล้ววะ
เรื่อยๆวะ แม่งอ่านเยอะใช่ไหมจำไม่ได้เลย
โหยช่างมันเถอะอ่านไปเดี๋ยวก็จำได้แล้ววะ
เออ
ให้เดี๋ยวกูไปอ่านหนังสือกันนะเว้ย
เออขอบใจวะ
อ่านเยอะโชคดีเพื่อน
อ่า เกมดีกว่า อืม ถึงไหนแล้ววะ อ่าป้อมกู เดี๋ยวมึงโดน มึงโดนแน่
นักศึกษาครับข้อสอบวางอยู่บนโต๊ะ ลงมือทำได้ ห้ามมีการทุจริตถ้าเกิดว่าคุณทุจริต ผมจะพักการเรียนพวกคุณหนึ่งภาคการศึกษา ลงมือทำข้อสอบได้ครับ
เอออาจารย์ครับ
ไม่ต้องพูดอะไรครับ แล้วเราเข้าไปคุยกันที่ห้องคณะ ออกจากห้องสอบเลยครับ ณชนนท์ คุณทำผิดกฎคุณรู้ใช่ไหมว่าผลของมันคืออะไร
ครับอาจารย์ผมทราบครับ แต่ผมเพิ่งทำครั้งแรกเอง ไปปล่อยไม่ได้เลยครับ
อืมณชนนท์ มันก็ถูกนะที่คุณบอกว่าคุณเพิ่งทำผิดครั้งแรก และนี่มันก็เป็นการทำข้อสอบครั้งแรกในชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของเธอใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเธอใช้ข้ออ้างนี้นะ ผมว่าทุกคนก็คงจะใช้ข้ออ้างนี้มาแก้ตัวแบบนี้นะสิ
แต่อาจารย์ ผมเพิ่งอยู่ปีหนึ่งเอง
ก็เพราะว่าเธอเพิ่งอยู่ปีหนึ่งนี่แหละ คุณควรจะต้องใช้บทเรียนอันเนี้ยเอาไว้ใช้ในอนาคตนะ
อาจารย์ครับ ตรงๆเลยนะ อาจารย์ต้องการเท่าไหร่อ่ะ
ณชนนท์ เธอจะให้อาจารย์เท่าไหร่
ก็อาจารย์ต้องการเท่าไหร่อ่ะก็บอกผมมาเลย ผมจ่ายให้สบายๆอยู่แล้ว
หนึ่งล้าน
โหอาจารย์ ผมแค่โกงข้อสอบเองผมไม่ได้ฆ่าคนสักหน่อย
ณชนนท์ หนึ่งล้านเนี่ย อาจารย์ไม่ได้ให้เธอจ่ายให้อาจารย์หรอกนะ แต่อาจารย์จะจ่ายให้เธอ
จ่ายให้ผม จ่ายให้ผมทำไมอ่ะ
ก็จ่ายให้เธอ เอาเอกสารใบนี้ ไปให้ผู้ปกครองของเธอ เผื่อเธอจะได้เลิกคิดการทุจริตต่อไป
โถอาจารย์ครับ ผมอะขอแค่ครั้งเดียวไม่ได้เหรอ ครั้งเดียวเองไปปล่อยเลยนะครับ ห้าหมื่นเนี่ยอาจารย์อะพอไหม
ณชนนท์ เธอบอกว่านี่คือครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งเดียว นี่คือการแก้ปัญหาของเธอใช่ไหมกับการใช้เงินในการแก้ปัญหา นี่เธอยังเป็นนักศึกษาอยู่เลย เธอยังใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหา และถ้าเกิดว่าในอนาคตเธอใช้วิธีนี้แก้ปัญหาอีกมันก็คงไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหม เก็บเงินของเธอไว้ทำบุญเถอะ ครูว่ามันคงจะได้ประโยชน์อะไรมากกว่านี้ เอาล่ะ เธอออกไปได้ละ
ชิโนต
เออ
กูได้ข่าวของกูข้อสอบเหรอวะ
เออว่ะ
เชียเอ้ยมึงก็ต้องโดนพักการเรียนดิวะ
ก็เออย้ำทำไมวะ
แล้วพ่อแม่มึงอะรู้ยัง
แม่ง ยังวะ ไก่ยังไม่บอกอะ
หุยเชี่ยมึงไม่บอกได้ไงวะ เรื่องใหญ่นะเว้ย
แล้วไงวะ กูไม่อยากให้เขาเครียดอะแค่เนี้ยกูจะบ้าอยู่แล้วไง
นี่มึงจะโกงมาตลอดเลยเหรอวะ สอบมึงก็โกง ไม่ได้เกมที่มึงเล่นน่ะมึงก็ยังโกงเลย พอมึงโตไปมึงจะทำไงชีวิตวะ
ไม่รู้วะกูยังไม่ได้คิดเลย
มึงจะนั่งเล่นเล่นเกมอยู่หอไปวันๆอย่างนี้เหรอวะ
คือยังไม่รู้
สับกูนี่มา
ไม่เปล่าวะ
อ๋อ เออฮัลโหลว่าไงวะเออเดี๋ยวกูสอบ ไปดีวะ งานแบบนี้กูไม่เคยพลาดเว้ย โอเคโอเคเจอกันเว้ย
ไปไหนวะ พรุ่งนี้ไม่มีสอบอ่ะ
มีดีวะแต่งานแบบนี้กูไม่เคยพลาดเลย
งานอะไรวะ
ก็ งานแข่งรถ
แข่งรถเหรอ
แข่งรถมอไซค์อะไรเงี้ย
อ๋อมึงได้แข่งปะ
ป้ากูไม่ได้แข่งกูแค่ไปดูเขา
เอ้ามึงไปทำไมวะ
เอ้ากูชอบอ่ะกูสนุกไปกูปะล่ะ
อืม เอาดิ
งั้นเดี๋ยวสัก สามทุ่มกูมารับมึงแล้วกัน
เออโอเค
โอเคปะ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวกูรีบไปแต่งตัวนะเว้ย
โอเค
เจอกันเพื่อน รีบๆนะมึง รถสวยอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ววะ
อ้าวเออมา เป็นไงวันนี้มีแข่งเหรอมึงอ่ะหรือว่าไง
วันเนี้ยกูแข่งอะ
อ๋อ
ใครวะเนี่ย
นี่โน้ตว่ะเพื่อนกู
ใครวะ เพื่อนมึงเหรอ
ไอเนี่ยมันชื่อไอเบนซ์ ตัวเก่งเลยนะเว้ยเดี๋ยวมึงคอยดูมันแล้วกัน
โอ้พี่ผมว่าพี่ชนะเพราะเสื้อแหละแม่งเสื้อโคตรสวยเลยอันนี้มันกวนตีนแล้วเนี่ย
รถพี่มันเจ๋งอยู่แล้วน้อง
เจ๋งไงพี่
ไม่เบนซ์กูกาแล้วมึงต้องชนะเว้ย
เห็นไหมแล้วเธอชูพี่เลย
ของมันแน่อยู่แล้วเว้ย
นี่
ก็งั้นเหรอวะ
คนเก่งคนเก่งอ้าวไอ้นี่เรื่องละแต่เรื่องละแต่เรื่องแล้วมึงอะ
เฮ้ย หรือมึงคิดว่ามึงแน่วะ ถ้าว่ามึงคิดว่ามึงแน่นะอาทิตย์หน้ามึงเจอกู แล้วถ้ามึงชนะกูอ่ะกูจะยอมรับมึง
นั่นไงโดนแล้วมึง
หรือว่ามึงป๊อตวะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาดิ
ไอ้ยะ
พี่โน้ต
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไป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 พี่เอาเอา
ตกลงกันแล้ว อาทิตย์หน้ามึงเจอกู
เอาโหมีชี้หน้าเลยไม่ยอมไม่ยอมพี่อ้าวแล้ว
แล้วกูจะรอเว้ย
เฮ้ยมึง
ไอ้โน้ตมึงทำอะไรวะ
เปล่ากูดูรถเฉยๆ เห็นเครื่องมัน แรงดีไง เลยดูมีอะไรบ้างไง
อืม
มีแล้ว
ไงวะเตรียมตัวแพ้ยัง
เดี๋ยวมึงก็รู้
ไอ้คนนี้ใจ เฮ้ยยอดเลยวะ เก่งว่ะเพื่อน
เฮ้ย ยอดเลย พี่มันเจ๋งว่ะเจ๋งเลยแต่ไอ้เฮียนี่เจ๋งกว่าพี่อีก โอ้พี่เก่งรถรถแรง
วันเนี้ยมึงโชคดีไป
โอ้โชคดีไงพี่พี่อย่าพูดงั้นดิ ไอ้ครั้งแรกก็ไงพี่ทำใจทำใจนะ พรุ่งนี้ยังมีวันพระ
ฮัลโหล เออ เบนเหรอ มีอะไรวะ ก็ว่างอยู่ อืม ได้ดิ ว่าแต่เรื่องอะไรวะ เออเออ มึงมีอะไรวะ
มึงมันเร็วมากนะเว้ย
กูไปทำอะไรให้มึง
ก็มึงโกงกูในตอนแข่งรถครั้งที่แล้วอ่ะ
โกงเชี่ยอะไร
มึงใช่ไหม ที่เป็นคนทำให้รถกูเร่งเครื่องไม่ขึ้นอ่ะ
มึงเอาอะไรมาพูด
กูรู้อยู่แล้วเว้ยว่ามึงอ่ะเป็นคนทำ
มึงปล่อยกู
กูไม่ปล่อยเว้ย
บอกให้ปล่อย
ไอ้รถปล่อยกู
เฮ้ย ใจเย็นดิวะ
กูไม่เย็นเว้ย มึงจะรอดเหรอ
เฮ้ยเบนซ์กูขออะ กูขอโทษ
ได้ กูจะให้มึง